อุ๊ย ใครวะน่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอกินขนมเลย ตื่นเช้ามาก็มานั่งขอขนมกันเลย บ่นอะไรคะ บ่นอะไรคะ อุ้ย เจ้าใช่ไหมขนมอะ กินอย่างเดียวเลยเนี่ย กินเก่งจังเลยเนี่ย จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย หืม อ่ะ อ่ะ อือหือ อุ๊ย Google หมดแล้วใช่ไหมคะ Google กินทีละนิด อ่ะ อือหือ อร่อยจัดกินอย่างเดียวเลยเนี่ย ตัวอ้วนมากเลยค่ะทุกคน อ้วนตุ๊บเลย Google จะอ้วนกว่า Windows นะคะ Windows จะผอมหน่อย เอาอีกไหมเนี่ย เอาอีกไหมเนี่ย อ่ะ Google คนสวย Google คนสวย อือหือ อร่อยจังเลย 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 พี่โดอีกไหมคะ อีกไหมคะ อ๋อ พี่โดอิ่มแล้วนะ พี่โดกินเยอะแล้วค่ะ แต่ตัวน้องยังไม่อิ่มนะคะ อืม ตื่นขึ้นมาก็ขอกินเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตาเอ๋ ตาเอ๋ก่อนพี่โดอ่ะ อ่ะนั่งลงสิคะ น้องนั่งลงสิคะ น้องกินอิ่มแล้วน้องไม่นั่งเหรอ นั่งลงค่ะ โอเคค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครเนี่ย น่ารักที่สุดเลย อ่ะ อ่ะ หมดแล้วนะลูก หมดแล้วนะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ หมอแบะแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินใหม่นะ ตอนเย็นค่อยกินใหม่นะคะ บ๊ายบายกัน วินโดว์ไปก่อนนะคะ Google Google ไปก่อนนะคะ